เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า สำหรับโจทย์ชุดนี้แล้วนะครับ เด็กชายนัทยืนอยู่ขอบหน้าผาริมทะเล และมองเห็นเรือสองลำนะครับที่ลอยอยู่ในทะเล ห่างจากหน้าผาเป็นระยะทางตามแนวนอน สอง กิโลเมตร และ สาม กิโลเมตร ด้วยมุมก้ม A และ B ตามลำดับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงเสมอนะครับ A สอง ไซน์ของมุม A กำลังสองน้อยกว่า สาม ไซน์ B กำลังสอง B ครับสาม cos A กำลังสองน้อยเอ่อมีค่ามากกว่า สอง cos B กำลังสอง ข้อ C สอง A น้อยกว่า สาม B D dog นะครับ สาม A มีค่ามากกว่า สี่ B โอเคเนาะนะครับ เด็กชายนัทยืนอยู่บนขอบหน้าผาริมทะเลแบบนี้เลยนะครับ สมมติว่าเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือแนวระดับถูกไหมครับ เขามองลงมาด้วยมุมก้ม เห็นเรือสองลำนะครับลอยอยู่ในทะเลห่างจากหน้าผาเป็นระยะทางตามแนวนอน สอง กิโลเมตร และ สาม กิโลเมตร สอง กิโลเมตร คือประมาณนี้ละกันนะครับ สอง กิโลเมตร นี่คือเรือลำที่หนึ่ง มองลงมาด้วยมุมก้มเท่าไหร่นะครับ มุมก้ม A ถูกไหมครับ มุมก้ม มุมก้มคือตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะ มุมก้มคือต้องวัดจากแนวระดับถูกไหมครับ สาม กิโลเมตร สาม กิโลเมตร ก็คือออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ สาม กิโลเมตร ไม่เขียนดีกว่า เขียนว่าตรงนี้เป็น หนึ่ง กิโลเมตรแล้วกันนะครับ ก็คือออกมาจากตรงนี้ หนึ่ง กิโลเมตร รวมกันเป็น สาม กิโลเมตรพอดีเลยนะครับ มุมก้มเป็น B boy ถูกไหมครับ มุมก้ม B boy โจถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงเสมอนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ มีข้อมูลมาให้แค่นี้เองนะครับ ข้อมูลมาให้มีแค่นี้เอง แต่ถามสมการทั้งหลายตัวเลยเนี่ยว่าข้อใดเป็นจริง ทำไงดี อันดับแรกนะครับก่อนอื่น เส้นแนวระดับตัวนี้มันขนานกันถูกไหมครับ แปลว่าตรงนี้เป็นมุมก้ม A นะครับ มันก็คือมุมแย้ง มันแย้งกับมุมนี้ถูกไหมครับ อันนี้ A มุมนี้ก็ต้องเป็นมุม A ด้วยเนาะ มุมนี้ B ตรงนี้ก็ต้องเป็น B boy ด้วยถูกไหมครับ พี่สมมุติว่าให้ความยาวเอ่อให้ความสูงของหน้าผาตรงนี้เนี่ยความสูงเป็น h ละกัน พี่จะได้ออกมานะครับคือก็คือความสัมพันธ์ของ tan tan ของมุม A นะครับก็คือ tan คืออะไรครับ tan คือข้ามส่วนชิด tan คือข้ามส่วนชิดก็คือ h ส่วนสอง แล้วก็ tan B นะครับมีค่าเท่ากับข้ามส่วนชิดก็คือข้ามก็คือ h ส่วนส่วนสามถูกไหมครับส่วนสามส่วนความยาวทั้งหมดเนี่ย ได้สมการออกมาตัวหนึ่งนะครับในเทอมของ h h ก็คือมีค่าเท่ากับสอง tan tan A ถูกไหมครับแล้วก็มีค่าเท่ากับสาม tan B อืม ก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เนาะก็ยังไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่าเรามาลองดูที่โจทย์กันก่อนนะครับดูดูกันไปทีละช้อยเลย A นะครับ A บอกว่าสองไซน์กำลังสองของมุม A น้อยกว่าสามไซน์กำลังสองของมุม B นะครับ พี่ก็เริ่มมองแบบนี้ดีกว่า เอ่อเราพิจารณาค่าของ อันนี้คือช้อย A นะ เราพิจารณาค่าของสองไซน์กำลังสองของมุม A ลบอยู่กับสามไซน์ B กำลังสองแบบนี้นะครับจับมาลบกันก่อนแล้วดูว่าค่าได้ออกมาเนี่ยมันเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้ามันมากกว่าศูนย์แปลว่าอะไรครับถ้ามันมากกว่าศูนย์ก็แปลว่าสองไซน์กำลังสองของ A เนี่ยต้องมีค่ามากกว่าสามไซน์กำลังสองของมุม B นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยก็ก็อาจจะก็แสดงว่าเป็นจริงถูกไหมครับแต่ว่ามันต้องจริงเสมอนะนะครับอันนี้คือเงื่อนไข ทำไงดี เอางี้ดีกว่าไซน์คืออะไรครับไซน์คือข้ามส่วนฉากใช่ไหมครับไซน์คือข้ามส่วนฉาก ไซน์ A ก็คือข้ามข้ามคือ h ฉากคืออะไรครับ ฉากใช้จากพีทาโกรัสได้ไหมเอ่ยตรงนี้คือ square root ของ h กำลังสองบวกสี่ ใช่ไหมครับตรงนี้คือความยาว h กำลังสองบวกสี่ ตรงนี้ก็เหมือนกันความยาว square root ของ h กำลังสองบวกเก้าใช่ไหมครับบวกอยู่กับสามกำลังสอง ไซน์คือข้ามฉากไซน์คือ h ส่วนฉากฉากคือ square root ของ h กำลังสองบวกสี่ และอะไรครับแล้วก็ไซน์ b เหมือนกันมีค่าเท่ากับ ข้ามคือ h ฉากก็คือ square root ของ h กำลังสองบวกเก้า เพราะนั้นเราก็แทนค่าลงมานะครับ sin a ก็คือ h ส่วน square root ของ h กำลังสองบวกเก้า เอ้ยบวกสี่นะครับขออภัย กำลังสองด้วยลบสามเท่าของ h ส่วนอยู่กับ square root ของ h กำลังสองบวกเก้า ทั้งหมดกำลังสอง ได้ออกมานะครับมีค่าเท่ากับ สอง h กำลังสองส่วนอยู่กับ h กำลังสองบวกสี่ ลบ สาม h กำลังสองส่วน h กำลังสองบวกเก้า ดึงตัวร่วมให้มันนิดนึงนะครับพี่ดึงไอ้ก้อนนี้ออกมาดีกว่า พี่ดึงเจ้า h กำลังสองส่วน h กำลังสองบวกสี่คูณอยู่กับ h กำลังสองบวกเก้านะครับดึงออกมาข้างนอก ก้อนข้างในนะครับก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยก็จะกลายเป็นสองคูณอยู่กับ h กำลังสองบวกเก้าลบสามคูณอยู่กับ h กำลังสองบวกสี่ ทันพี่ไหมครับ คูณกันอยู่นะ ที่เราสังเกตนะว่าไอ้ก้อนข้างหน้าเนี่ยมันเป็นค่าบวกแน่ๆอยู่แล้วนะครับ h กำลังสองเป็นค่าบวก h กำลังสองบวกสี่ยิ่งบวกเข้าไปใหญ่เลยพอบวกเก้านี่บวกเต็มๆเลยถูกไหมครับแปลว่าก้อนหน้าเนี่ยบวกหาด้วยบวกคูณบวกก็กลายเป็นค่าบวกอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร เพราะนั้นค่าความเป็นบวกเป็นลบเนี่ยขึ้นอยู่กับก้อนหลังก้อนเดียวเลยถูกไหมครับ ก้อนหลังเนี่ยเป็นตัวตัดสินว่าเอ้ยไอตัวนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบหรืออาจจะเป็นไปได้ทั้งคู่นะครับ อ่ะพี่มาเขียนต่อนะสองไซน์กำลังสองของมุม A ลบสามไซน์กำลังสองของมุม B นะครับมีค่าเท่ากับ h กำลังสองส่วน h กำลังสองบวกสี่ คูณอยู่กับ h กำลังสองบวกเก้านะครับ ก้อนนี้นะครับคืออะไรเอ่ย กระจายสองเข้ามาก็กลายเป็น สอง h กำลังสอง บวกสิบแปดถูกไหมครับลบอยู่กับ สาม h กำลังสองลบสิบสอง ก็กลายเป็นหกลบ h กำลังสองนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราถามว่าเอ้ยแล้วหกลบ h กำลังสองเนี่ยมันค่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบ คำตอบคือก็เป็นไปได้ทั้งคู่ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่า h ตัวนี้มีค่าน้อยกว่า square root หกนะครับถ้ามีค่าน้อยกว่า square root หกลบกันก็กลายเป็นค่าบวก ถ้า h ตัวนี้มีค่ามากกว่า square root หกนะครับลบกันออกมาก็กลายเป็นค่าค่าติดลบนั่นเองเนาะนะครับ หรือพูดง่ายๆว่า อ๋อ แสดงว่าอะไรครับหลังจากทำมาทั้งหมดเนี่ยแสดงว่า สองไซน์ กำลังสองมุม A นะครับจะมีค่า มากกว่าสามไซน์กำลังสองของมุม B ได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อ h มีค่า น้อยกว่า square root หกถูกไหมครับ h น้อยกว่า square root หก ในทางกลับกันครับก็คือสอง เอ่อจะมีค่าน้อยกว่าตามโจทย์บอกจริงๆเนี่ย ก็ต่อเมื่ออะไรครับก็ต่อเมื่อ h มีค่ามากกว่า square root หกหน่วยนั่นเองนะครับตามพี่ทันไหม ความหมายคือ มันจะ มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่า h ถูกไหมครับและมันก็ไม่น้อยกว่าเสมอทุกๆกรณีด้วยนะครับตัวอย่างค้านที่ เอ่อเราได้ลองทำมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า h มีค่าน้อยกว่ารูทหก สมมุติว่า h เป็นสองแล้วกันอ่ะสมมุติถ้าเกิด h เป็นสองนะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ยาวสองหน่วยตรงนี้ยาวหนึ่งหน่วยถูกไหมครับ สอง สองตรงนี้ก็คือ square root แปดถูกไหมครับหรือสอง square root สอง ตรงนี้สอง สามตรงนี้ก็คือ square root สิบสามใช่ไหมครับจากพีทาโกรัส ทำเองนะ พิจารณาค่าของสองไซน์กำลังสองมุม A ครับ นี่คือมุม A นี่คือมุม B ไซน์คือข้ามฉากถูกไหมครับไซน์คือข้ามฉาก ข้ามคือสองฉากคือ รูทแปด เทียบกับ สามไซน์กำลังสองของมุม B นะครับก็คือสามคูณอยู่กับไซน์ของ มุม B กำลังสองไซน์คือข้าม ฉาก ใช่ไหมครับคิดออกมาเป็นตัวเลขได้กลายเป็นอะไรเอ่ย ก้อนนี้กลายเป็นเอ่อ กลายเป็นหนึ่งพอดีเลยนะครับก้อนนี้กลายเป็น สิบสองส่วนสิบสาม จะเห็นได้ว่า สองไซน์กำลังสองของมุม A มากกว่าสามไซน์กำลังสองของมุม B จริงถูกไหมครับจริงถูกไหมคือหนึ่งมีค่ามากกว่าสิบสองส่วนสิบสามจริงนะครับเพราะนั้นช้อยข้อ A เนี่ย A ก็ไม่จริงเสมอแล้วนะครับ A ก็ไม่จริงเสมอแล้ว อ่ะแบบนี้เป็นต้น ช้อยข้อ B boy นะครับก็ทำคล้ายๆกันนะครับลองทำเองก่อนก็ได้เนอะ ช้อยข้อ B boy เขาบอกงี้ครับสาม cos ของมุม A กำลังสองมีค่ามากกว่าสอง cos กำลังสองมุม B พี่ก็ย้ายมาลบนะครับแล้วดูว่ามีค่ามากกว่าศูนย์จริงหรือเปล่า พี่นาสาม cos A กำลังสองลบอยู่กับสอง cos B กำลังสองนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ เอ่ออ่ะพี่พี่เขียนรูปใหม่ดีกว่า ตรงนี้คือความยาวสองนี่คือความยาวเป็น h หน่วยนะครับ ตรงนี้เป็น square root ของ h กำลังสองบวกสี่เป็น square root ของ h กำลังสองบวกเก้านะครับ อันนี้คือหนึ่งหน่วยเนาะ แล้วก็มีมุมนะครับ อันนี้เป็นมุม A และเป็นมุม B cos คืออะไรครับ cos คือชิดส่วนฉาก ชิดคือสองฉากคือ square root ของ h กำลังสองบวกสี่ นี่ก็เหมือนกันครับ ชิดชิดคือสามฉากคือ square root ของ h กำลังสองบวกเก้า ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นสามคูณสี่ตอบสิบสองส่วน h กำลังสองบวกสี่นะครับ ลบอยู่กับสาม สองเอ่อสามกำลังสองกลายเป็นเก้าลบสองกำลังสิบคูณสองกำลังสิบแปด h กำลังสองบวกเก้านะครับ ดึงตัวร่วมเหมือนเดิมนะครับ ก็กลายเป็นหกส่วนอยู่กับ h กำลังสองบวกสี่คูณอยู่กับ h กำลังสองบวกเก้าแล้วกัน คูณออกมาจะเหลืออะไรครับ จะเหลือสอง h กำลังสองบวกเก้าลบอยู่กับสาม h กำลังสองบวกสี่ ซึ่งก้อนนี้กระจายออกมาก็กลายเป็นสอง h กำลังสองบวกสิบแปดลบสาม h กำลังสองลบสิบสองถูกไหมครับ ก็หน้าตาคล้ายๆเดิมเลย ก็กลายเป็นหกคูณอยู่กับอะไรครับ หกลบ h กำลังสอง หกเนี่ยเป็นค่าบวก h กำลังสองบวกสี่กับ h กำลังสองบวกเก้ามันเป็นค่าบวกเสมออยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นค่าความเป็นบวกลบก็จะขึ้นอยู่กับหกลบ h กำลังสองตัวแปรตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เลยสามารถสรุปได้แบบนี้ครับ สาม cos กำลังสองของมุม A มีค่ามากกว่าสอง cos กำลังสองมุม B เนี่ย จริงก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อ ก้อนนี้เป็นบวกด้วยถูกไหมครับ เป็นบวกก็คือ h มีค่าน้อยกว่า square root หก นั่งกลับกันครับสาม cos กำลังสองมุม A ก็อาจจะมีช่วงที่มีค่าน้อยกว่าก็ได้ จะน้อยกว่าก็ต่อเมื่ออะไรครับ h มีค่ามากกว่า square root หกนั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะเรามาลองดูก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้า h มีค่ามากกว่า root หก root หกมีค่าสองกว่าๆถูกไหมครับ งั้นพี่ก็ให้ h เป็นสามแล้วกัน ก็จะได้ออกมานะครับ กลายเป็นแบบนี้ นี่สามหน่วยนี่สองกับหนึ่งใช่ไหมครับสอง สามตรงนี้เป็น root สิบสามหน่วยอันนี้ก็ออกมากลายเป็นสาม square root สองหน่วยนะครับ หรือก็คือเท่ากับ square root ของสิบแปดนั่นเอง พิจารณาค่าของสาม cos กำลังสองมุม A นะครับก็มีค่าเท่ากับสามคูณอยู่กับ cos A cos A คืออะไรเอ่ย cos A cos คือชิดฉากก็คือสองส่วน square root สิบสามใช่ไหมครับกำลังสอง สอง cos B ก็คือสองเท่าของ cos B cos B คือ cos สามเอ่อคือชิด ส่วนฉาก root สิบแปดกำลังสอง ก้อนบนได้ออกมานะครับมีค่าเท่ากับสิบสองส่วนสิบสามก้อนข้างล่างได้ออกมากลายเป็นเก้า สอง สิบแปดเท่ากับหนึ่งพอดีเป๊ะเลย จะเห็นได้ว่าสาม cos กำลังสองของมุม A เนี่ยในกรณีนี้นะมีค่าน้อยกว่าสอง cos กำลังสองของมุม B นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อ B ก็ไม่จริงเสมอแล้วนะครับอันนี้คือตัวอย่างค้าน พอเห็นภาพเนาะนะครับ ต่อไปข้อ C cat สอง เอ มีค่าน้อยกว่า สาม บี ทีนี้พอมันเป็นเรื่องมุมเนี่ยมันจะเริ่มยากแล้วนะครับมันจะเริ่มยากแล้ว สิ่งที่เราสามารถเอามาใช้ได้ก็คืออย่างนี้ครับเราสามารถอาศัยบอกว่า ที่สมมุติมุมดีกว่า สมมติว่ามันเป็นมุมอัลฟาเบต้ากับแกมมานะครับ ถ้าด้านตรงข้ามของมุม อัลฟาเนี่ยเป็นห้าหน่วยอันนี้เป็น หกหน่วยแล้วก็เป็นเจ็ดหน่วยแล้วกันนะครับ รูปอาจจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อเหมือนจริงมากเท่าไหร่นะไม่เป็นไรนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอะไรครับเราจะเห็นได้ว่า เอ้ย มุม ที่มีด้านตรงข้าม ยาวที่สุดนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเจ็ดนี่คือด้านที่ยาวที่สุดนะแกมมาก็จะกลายเป็นมุมที่ มีขนาดมากที่สุดด้วยนะครับ รองลงมาก็คือมุมที่อะไรครับ มุมที่ด้านตรงข้ามยาวรองลงมาก็กลายเป็นแกมมาต้องมีความยาวมากกว่าเบต้าและมีความยาวมากกว่าอัลฟานั่นเองนะครับ ขนาดของมุมสามารถเปรียบเทียบกันได้ลักษณะแบบนี้ด้วยเนาะ อ่ะ มาดูกันที่ตัวโจทย์ของเรานะครับ เออไม่ใช่สามนะครับตรงนี้ต้องเป็น h ความยาว h เหมือนเดิมเนาะ ตรงนี้สองหน่วยนะครับแล้วตรงนี้ก็คือหนึ่ง เออสองหน่วยกับหนึ่งหน่วยถูกต้องนะครับถูกต้องละ เป็นมุม A กับมุม B นะครับทีนี้เวลาที่เราต้องการจะสร้าง จะสร้างความสัมพันธ์เนี่ย ว่า สอง เอ น้อยกว่า สาม บี กับ สาม เอ มากกว่า สี่ บี ตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับอย่างแรกเลย เรารู้ว่ามุมตรงนี้เป็นมุม A ลบ B A ลบ B ถูกไหมครับ เพราะว่า A ลบ B บวก B ก็ได้ A ถูกต้อง อันดับต่อมาครับเราสามารถสร้างเส้นนี้ครับ สร้างเส้นสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยให้มีความยาวเท่ากันได้ เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ก็ต้องกลายเป็นมุม A ลบ B เช่นเดียวกันนะครับ A ลบ B A ลบ B มุมมุมฝั่งด้านนี้ก็ต้องกลายเป็นกลางเท่ากับ สอง เอ ลบ สอง บี ยังตามทันอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้พี่จะเริ่มเปรียบเทียบระหว่างด้านตรงข้ามมุม สอง เอ ลบ สอง บี กับด้านตรงข้ามมุม B นะครับ โอเคนะ ด้านตรงข้ามมุม สอง เอ ลบ สอง บี เรารู้แล้วว่าความยาวเป็นหนึ่งหน่วยทีนี้ด้านตรงข้ามมุม B เนี่ยสิ่งเราต้องการก็คือเอ้ยมันมากกว่าหนึ่งหน่วยน้อยกว่าหนึ่งหน่วยหรือว่ายังไงหรือมันเท่ากับหนึ่งหน่วยเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหาคำตอบ ก็จะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบมุม สอง เอ ลบ สอง บี กับมุม B ได้ โอเคเนาะ ไอความยาวเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมีความยาวเท่ากับเส้นสีน้ำเงินฝั่งนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอ่อ เราลากเส้นลงมาเนี่ยตั้งฉากใช่ไหมครับมันย่อมแบ่งครึ่งฐานออกมาเป็นสองข้างเท่าๆกัน จริงๆเนี่ยพี่ควรพี่ควรกำหนดชื่อมันนิดนึงเนาะ สมมุติว่า เป็นสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ แล้วกัน อันนี้เป็น S อันนี้เป็นจุด T อันนี้เป็นจุด U นะนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ความยาวของ ที เอส มีความยาวเท่ากับ ที พี เนื่องจากว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมครับ หน้าจั่ว อันดับต่อมาครับลากเส้น ที ยู ตั้งฉาก ด้าน พี เอส นะครับ จะเห็นได้ว่า พี ยู ตรงนี้ต้องมีความยาวเท่ากับ ยู เอส ด้วยนะครับเพราะว่าจากสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ประเด็นต่อมาครับก็คือ พี เอส ตรงนี้มีความยาว มากกว่า มากกว่าสองนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะ พี เอส ตรงนี้มีความยาวเอ่อ พี เอส ตรงนี้มันคือด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากต้องมีความยาวมากกว่าด้านประกอบมุมฉากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ พี เอส มีความยาวมากกว่าสองแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า พี ยู แล้วก็ ยู เอส ต่างก็ต้องมีความยาวมากกว่าหนึ่งด้วยนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้น เอ่อ พี ยู เหมือนเดิมเท่ากับ ยู เอส แล้วก็ต้องมีความยาวมากกว่าหนึ่งหน่วยด้วยนะครับ ต่อมาครับ ที ยู เนี่ย ที ยู ก็ต้องมีความยาวมากกว่าหนึ่งหน่วยด้วยเพราะว่าเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเห็นไหม ที ยู โอ้ขออภัยครับเป็น ที เอส นะ ที เอส ตรงนี้ต้องมีความยาวมากกว่าหนึ่งหน่วยด้วยเพราะ ยู เอส เป็นหนึ่งหน่วยเอ่อมีความยาวมากกว่าหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับ ที เอส ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็ต้องมีความยาวมากกว่า หนึ่งหน่วยก็คือยาวมากกว่า ยู เอส เนี่ยโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกได้ว่าอ๋อไอความยาวด้าน ที เอส ตรงนี้มากกว่าหนึ่งหน่วยนะ ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่ามุม B เนี่ยต้องมีขนาดของมุมที่มากกว่า สอง เอ ลบ สอง บี โอ้โหก็สามารถสรุปได้ออกมานะครับย้ายข้างกลายเป็น สาม บี มีค่ามากกว่า สอง เอ เสมอเลยนะครับเสมอเลย คำตอบก็เลยกลายเป็นตอบช้อย C cat เลยนะครับ สอง เอ มีค่าน้อยกว่า สาม บี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในโจทย์ข้อสุดท้ายข้อนี้เนาะ นะครับ เด็กชายนัทยืนอยู่ ขอบหน้าผาริมทะเลนะครับสำคัญคืออันดับที่หนึ่งเนี่ยต้องเข้าใจมุมก้มก่อนเข้าใจโจทย์ก่อนนะครับสามารถสเก็ตภาพคร่าวๆได้นะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ มุมก้มนะครับ A ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นมุม A ด้วยตรงนี้ความยาวสองกิโลเมตรนี่ความยาวหนึ่งกิโลเมตรนะครับให้ความยาวตรงเอ่อให้ความสูงของหน้าผาเป็น h พีทาโกรัสก็กลายเป็นรูทของ h กำลังสองบวกสี่รูท h กำลังสองบวกเก้า อาจจะลองหาความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ไม่ว่ากัน แทนของมุม A นะครับแทน A คือ h ส่วนสองแล้วก็แทน B คือ h ส่วนสามจะได้ความสัมพันธ์ว่าสอง แทน A เท่ากับสาม แทน B นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะอาอาศัยความสัมพันธ์ตรงนี้มาใช้ก็ได้หรือจริงๆจะไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลย ข้อแรกนะครับพี่ลองมาดูว่าค่าของสองไซน์กำลังสองมุม A กับสามไซน์กำลังสองมุม B เนี่ยค่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่นะครับ ลองเอาลบกันดูสิว่ามันจะมีค่ามากกว่าศูนย์เสมอไหมน้อยกว่าศูนย์เสมอหรือเปล่านะครับอะไรประมาณนี้ ไซน์คืออะไรครับไซน์คือข้ามฉากก็คือ h ส่วน square root ของ x กำลังสองบวกสี่แทนค่าลงมาครับจับกำลังสองจัดรูปนิดหน่อย จะได้ว่าก้อนที่ทำสำเร็จ เอ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ มันคือ h กำลังสองส่วน h กำลังสองบวกสี่คูณอยู่กับ h กำลังสองบวกเก้า คูณอยู่กับหกลบ h กำลังสอง จะเห็นได้ว่า h กำลังสองก้อนนี้เป็นค่าบวก h กำลังสองบวกสี่ก็เป็นค่าบวก บวกเก้าก็ยิ่งบวกเข้าไปใหญ่ ถูกไหมครับ บวกหารด้วยบวกแล้วก็บวกอีกก้อนหนึ่งเนี่ย ก็กลายเป็นค่าบวกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นค่าของความเป็นบวกลบขึ้นอยู่กับเครื่องหมายของหกลบ h กำลังสองว่าเป็นค่าบวกหรือค่าลบ ถ้ามันเป็นค่าบวกนะครับ ก็จะได้ว่า ก้อนนี้มีค่ามากกว่าศูนย์ซึ่งก็ย้ายข้างออกมาก็กลายเป็นสองไซน์กำลังสองของมุม A มีค่ามากกว่าสามไซน์กำลังสองมุม B ก็คือจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ h มีค่าน้อยกว่ารูทหกนะครับ ก็คือหกลบ h กำลังสองมีค่าบวก เหมือนกัน ถ้ามันเป็นค่าติดลบก็คือ h มีค่ามากกว่ารูทหก เครื่องหมายก็ย่อมกลับกันนะครับ เพราะนั้นเครื่องหมายมันไม่ fix ตายตัวมันไม่แน่นอน เพราะนั้น a ก็ไม่จริงเสมอนะครับ พี่ลองแทนค่าเราดูเนี่ยพอเห็นภาพเนาะนะครับ เหมือนกันนะครับ เราก็ทำกับ choice b boy คล้ายๆกัน b boy ได้ออกมาก็กลายเป็น ถ้าเกิดว่า h มีค่าน้อยกว่ารูทหกเนี่ยจะเป็นจริง ถ้าเกิดมากกว่ารูทหกเนี่ยไม่ไม่เป็นจริงแล้ว เครื่องหมายมันก็ต่างกันออกไปได้อีกนะครับ มันก็ไม่ไม่ fix เสมอไป เนี่ยก็ลองทำตัวอย่างให้เราดูแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิด h เป็นมากกว่ารูทหกจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็ก็สามารถตัดทิ้งตัดทิ้งได้สองข้อแล้ว ที่เอ่อเหลือสอง choice นะครับ ก็คือ สอง เอ น้อยกว่า สาม บี หรือไม่ก็ สาม เอ ต้องมีค่ามากกว่า สี่ บี พี่อาศัยความรู้เรื่องนี้ครับก็คือ มุมของด้านที่ยาวกว่านะครับ จะต้องมีขนาดของมุมที่มากกว่า เริ่มต้นนะครับเเราจะเห็นได้ว่า เอส พี อาร์ เนี่ยตรงนี้เป็นมุม A ลบ B นะครับ ตรงนี้น่าจะพอเข้าใจได้เนาะ ต่อมาพี่ลากเส้น เอ่อ ที เอส ครับ ลากเส้น ที เอส ให้ ความยาวของ ที เอส เท่ากับความยาวของ พี ที นะครับ ก็คือเราจะสร้างสามเหลี่ยมหน้าจั่ว พี ที เอส นั่นเอง โดยที่มีมุม P กับมุม S เนี่ยยาวเท่ากัน มีขนาดของมุมกลางเท่ากัน ก็คือ A ลบ B พอเป็น A ลบ B กับ A ลบ B นะครับ ก็เลยได้ออกมาว่า เอส ที อาร์ เนี่ย ตรงนี้ต้องเป็นมุม สอง เอ ลบ สอง บี ด้วย แล้วเราต่อมาก็คือจะเปรียบเทียบมุมนะครับ ระหว่าง สอง เอ ลบ สอง บี กับมุม B เปรียบเทียบมุมโดยการใช้ความยาวของด้านที่อยู่ด้านตรงข้าม สอง เอ ลบ สอง บี นะครับ ด้านตรงข้ามก็คือ หนึ่ง ด้านตรงข้ามมุม B ก็คือ ที เอส นะครับ เราก็เลยต้องการเปรียบเทียบระหว่าง เอ้ย ที เอส เป็นเท่าไหร่นะครับ มีค่ามากกว่า หนึ่ง เสมอไหม หรือน้อยกว่า หนึ่ง เสมอไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เริ่มต้นแบบนี้ก็ได้นะครับว่า พี เอส ตรงนี้มันต้องมีความยาวมากกว่า สอง หน่วยแน่ๆ เพราะว่าเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเห็นไหมครับ พี เอส ต้องมีความยาวมากกว่า H แต่ H เราไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เราก็บอกว่า พี เอส มีค่ามากกว่าสองนะ ซึ่ง พี เอส ก็คือสองเท่าของ ยู เอส ถูกไหมครับ พี เอส มีค่าเท่ากับสองเท่า ยู เอส ก็ได้ว่า ยู เอส ตรงนี้จะมีความยาวมากกว่าหนึ่งหน่วยนะครับ พอรู้ตรงนี้ก็เลยได้ว่า ที เอส ซึ่งมันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยม ที ยู เอส เล็กๆ เนี่ยเห็นไหม ที เอส ก็ต้องมีความยาวมากกว่า ยู เอส ซึ่ง ยู เอส มากกว่าหนึ่งหน่วย ที เอส ก็เลยได้ว่ามีความยาวมากกว่าหนึ่งหน่วยด้วย ก็เลยชนะไปถูกไหมครับ B ก็เลยกางมากกว่า สอง เอ ลบ B สอง เอ ลบ สอง บี นั่นเองนะครับย้ายข้างนิดหน่อยก็เลยได้ว่า สาม เอ ต้องมีค่ามากกว่า ก็เลยได้ว่า สาม บี ต้องมีค่ามากกว่า สอง เอ เสมอนะครับ ก็ตอบช้อยนี้เลยนะครับว่าเป็นจริง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ